นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้ไฟมาจากตู้ไฟนะครับ มาจาก คอนแทคมาจาก ตัวจ่ายไฟ มาจากตู้ไฟตู้ควบคุม อันนี้3เส้นนี้ สีแดงสีขาวสีดำ อันนี้มาจากอยู่ในมอเตอร์ครับเนี่ยอยู่ในมอเตอร์ เราจะต่อ เข้าตามสีก่อนนะครับ เบเกอร์ลงอยู่เปล่า
ลงอยู่
นี่ครับเราก็แกะ เทปพันไฟออกไปก่อน นี่ครับแกะเทปออกก่อน แกะเทปออกแล้วก็ปอกเลยท่านผู้ชม
อาจารย์ท่าเรือเป็นไงบ้างวะ
นี่ครับ
อาจารย์ท่า
ก่อนปอกเราก็ต้องไปดูตู้ไฟก่อนนะท่านผู้ชม ต้องเอาเบเกอร์ลงก่อนนะ ไม่ใช่จะมาถึงก็มานั่งปอกเลยนะครับ อันนี้ช่างเล็กเอาตู้ไฟลงก่อนเราก็ต้อง save ตัวเองไว้ให้มากๆต้องรอบคอบนะครับงานไฟงานฟืนงานไฟงานน้ำนี่ก็ เป็นงานที่อันตรายนะครับถ้าพลาดนี่ก็คือ ไม่คุ้มอ่ะไม่คุ้มเลยครับท่านผู้ชม นี่เราก็ปอกตามสีไปเลย เข้าตามสีตามมอเตอร์ครับ แดงเข้าแดงดำเข้าดำถ้ามันผิดจริงๆเราค่อยไปสลับตรงตู้ไฟนะครับ ถ้ามันหมุนผิดข้างเราก็ไปสลับตรงตู้ไฟ นี่ครับ อันนี้เราไม่จ้ำหางปลานะครับ เนี่ยเราจะไม่จ้ำหางปลาเราจะใช้ วิธีการเอาคีมหมุนเลยนะครับ เพราะวันนี้เราไม่ได้เตรียมหางปลามาด้วยครับ เอาคีมหมุนแล้วก็ หมุนให้มันแน่นๆ
ถ้าดูทรงแล้วแบบหมายถึงว่า
แค่นั้นก็พอแล้วครับ
ของเข้ากัน ตัวไหนคีย์ของ
นี่ครับ เราเข้าตามสีกันเลย อันนี้สีขาวเข้าสีขาว พอสีขาวเข้าเสร็จแล้วก็เอา คีมหมุนเลยท่านผู้ชม หมุนให้มันแน่นๆนะครับ นี่ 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 หมุนลงไปแน่นๆเลย นี่ พอแน่นเสร็จแล้วเราก็พันเทป พันสายไฟเข้าไป นี่ เสียดายสายไฟที่มากับมอเตอร์มันโผล่มาสั้นนิดเดียวเองท่านผู้ชม มันจะยาวประมาณสัก30 เซนอาจจะดีนะ อันนี้ยาวแค่10 เซนเองครับมันเลยเป็นการต่อยากแคบ ทำให้ทำงานลำบาก อันนี้เป็นปั๊มmakitaขนาด2 นิ้วครึ่งนะครับ นี่เป็นการ ต่อสายไฟ 3 เฟส ภาษาชาวบ้านก็คือ3 สายนั่นแหละครับ ต่อเข้ามอเตอร์ เข้าตามสีเลยนะครับ พันเทปได้เยอะ ต่อไป เอาสีแดง เอาเป็นแฉกอย่างนี้ก็ได้ครับท่านผู้ชม เนี่ย ฉีกออกมาเป็นแฉกๆแบบนี้ เนี่ยแล้วก็แหย่เข้าไป แล้วก็หมุนอย่างเงี้ย เนี่ยหมุนเข้าไป ก็จะแน่นมากเลย เนี่ย แน่นแล้ว ก็เหมือนเดิมครับพอแน่นแล้วก็ พันเทป พันสายไฟ พันยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ กันรั่วซึมได้ดีมาก อันนี้สายที่2นะครับสีแดงนะครับ สีดำนั้น มันสุดท้าย มันไม่จำกัดว่าจะพันสีอะไรก่อนนะครับเราจะ แล้วแต่ สะดวกสบายสีใดก็ต่อสีนั้นเข้าไปก่อน ไม่จำเป็นต้องเป็นสีนั้นหรือสีนี้ครับเพราะว่า ตอนนี้เราตัดไฟเรียบร้อยแล้ว พันเยอะเยอะได้ยิ่งดีครับ กันฝนด้วย ต่อไปสีดำ สามารถท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ อย่าลืมกดติดตามให้ช่างเล็กด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานทำ ผลงานดีๆออกมาสู่สายตาท่านผู้ชมต่อไป นี่ครับชี้หมุนเลย หมุนเข้าไป นี่แน่นแล้ว นี่ ก็เหมือนเดิมครับ พันทำต่อเสร็จก็เทปพันสายไฟ พันเข้าไป หนาๆหลายๆรอบ อาจจะยาวหน่อยนะครับแต่ว่ามีประโยชน์มากเลยครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาดูแล้ว อาจจะได้ความรู้กลับไปครับไม่มากก็น้อยสำหรับท่านใดที่รู้แล้วก็กดผ่านได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ทุกการรับชมทุกคอมเมนต์นั้น มีค่าเสมอทุกท่านครับ เป็นการต่อสายไฟ3สายของปั๊มน้ำ ง่ายๆครับแต่ที่สำคัญเราต้อง เอาไฟลงก่อนนะครับไม่งั้นอันตรายมากไฟ3สายนี้เป็นไฟที่สูงมากแรงมาก ถ้าไฟ2สายมันก็220อันนี้ไฟ3สาย380นะครับ แรงมากเลยตึ๊บเดียวเท่านั้นแหละ อย่าพลาด งานพวกนี้พลาดไม่ได้ครับ จะต้องมีสติทุกเวลากับฟืนกับไฟกับน้ำเนี่ย เยอะพอแล้ว เดี๋ยวก็จะลอง กันเลยครับ เปิดปุ๊บแล้วปิดปั๊บเลย ไม่ต้องรอนาน พอ
ติดไหมนะ
เดี๋ยว อีกเอาอีก ปิด
แต่มันร้องอีดเหมือนเดิมอ่ะ
โอเคครับถูกต้องครับพี่น้องหมุนถูกข้างครับ บอยไปเปิดน้ำ ไอหาเข้าไปได้ป่ะตรงเนี้ยที่มึงปิดไว้
เดี๋ยวกูเปิดเอง มันร้องอีดเหมือนเดิมเลย
โอเคครับใช้ได้ครับสวยงาม ตอนนี้เราจะเปิดน้ำก่อนที่เราปิดไว้ นี่ครับเขียวๆเนี่ย หัวเขียวๆเนี่ยเราต้องเปิดวาล์วก่อนนะครับเพื่อจะให้น้ำเข้ามาในมอเตอร์ ที่ท่านผู้ชมได้รับชมไปนั้นก็เป็นการต่อสายไฟ สำหรับปั๊มน้ำ makita ครับไฟ3สาย ไม่ว่าจะเป็น makita หรือคาปิด้าหรือปั๊มเหลืองหรือบิซูมิซิก็แล้วแต่นะครับไฟ3สาย ก็เหมือนกันครับ เวลาเราต่อผิดแล้วก็สลับได้ อยู่ที่ว่าเราจะสลับที่ปั๊มน้ำหรือไปสลับที่ตู้ไฟก็ได้ครับถ้าหมุนผิดข้างนะครับแต่สำหรับวันนี้ เราต่อแล้วมันใช้ได้เลยครับมันหมุนถูกข้างก็ ไม่ต้องไปกลับที่ไหนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ